เนื้อจระเข้เว้ย
ก็ผมผัดแต่ผัดที่ต้องเยอะ
ผัดได้มั้งไหน ผัดใส่มะแข่นนะ
ไม่ก็พี่ทีผัดเลย
ไม่พี่ต้องให้สายใต้ผัดมันอร่อยกว่าไงเพราะเครื่องเทศเขาถึงไง เพราะบ้านเรามันเครื่องเทศไม่ถึงไง และให้ทีมคนใต้มันผัดเข้าถึงกว่า
ก่อนเนื้อคงไม่หั่นเนื้อจระเข้
เออ
หั่นด้วยเจซี่โครง
ดีนะไอ้มีดเรามันยังหนักอยู่พี่ไม่มันบาง จระเข้ พรุ่งนี้มีแพะนะ พี่แดงจะแพะมาให้นะ
อยากกินแกะ
ฮะ
อยากกินแกะ
แกะไหน
แกะเลี้ยงอยู่แกะหวาน
โอ้แกะที่ว่าเลี้ยงใน ไอ้อะไรนะ เอาเนื้อนะอย่าเอาเขียงมานะ มันกระดูกอ่อนไงเขาบอกว่าเป็นกระดูกอ่อนนะเบิร์ต
ใครโอ้โหกระดูกอ่อนเลยกระดูกซี่โครงอ่ะ
ใช่ไง ซี่โครงอ่อนนะ
ซี่โครงไม่อ่อนเลยมีซี่โครง
นะ
พี่เดี๋ยว
นะ เอาผัดเผ็ดจระเข้
50% ที่ผมนะ ผมอยู่เบื้องหลังนะ
<laughs> เอาผัดเผ็ดจระเข้ป่ะเนี่ย โอ้แม่งเครื่องเทศจัดจ้านมากเลยวะ
มี
จะทำการเปิดคอนเสิร์ตในการผัดเผ็ดจระเข้แล้วป่ะเนี่ย โอ้เครื่องเทศว่า โอ้สีส้มมากเลยวะ อันนี้เครื่องเทศแบบขมิ้นนั่นเลยเนาะ
ขมิ้นมีเครื่องเทศใต้ครับ
โอ้แม่งเครื่องเทศใต้ เชฟเมืองยะลา โอ้โห พ่อครัวจากเชฟยะลา ผัดเผ็ดเครื่องเทศโอ้โห กลิ่นหอมมากนะครับหนักขมิ้นขิงข่าตะไคร้ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากนี้
มีเม็ดผักชี
เม็ดผักชี
ขั้นตอนแรกก็น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วผัดพริกแกงให้หอม
เฉพาะเครื่องเทศนี่ก็ไปราดข้าวเปล่าก็กินได้นะ ฮะ
ผัดพริกแกงให้หอม
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย ต้องให้แห้งไหม
ให้พริกแกงมันสุก
อ๋อ
ให้พริกแกงมันสุกให้มันหอม หอมสักพักเราก็ใส่เนื้อลงไปเลย
เดี๋ยว กลิ่นหอมมันนะ แต่ต้องขมิ้นขมิ้นกลิ่นขมิ้นนะ ไอ้น้ำยาขนมจีนก็ทำสูตรเดียวกันไหม
น้ำยาขนมจีนยังไม่มันจะไม่ใส่ พริกไทย
อ๋อ โอ้โหแต่กลิ่นนี่หอมมากเลยนะ โอ้กลิ่นได้การมากเลย มาทีนี้ใส่เนื้อจระเข้ อ้าวเย็ดเข้งานนี้ เจอเลย เชฟจะมือใต้จัดให้ ข้นเลยเนาะ ใส่เข้าไปแล้วข้นเลย กินกับข้าวเนี่ยวะ ทำเป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้นะเนี่ยเนาะ
ได้พี่แต่ น้ำยาขนมจีนมันจะหนักไปทาง หอมแดง ไม่หนักกระเทียมหนักหอมแดง
กลิ่นเนี่ยโห ใส่ได้ทุกเนื้อไหม เครื่องปั่นแบบเนี้ย
ได้ทุกเนื้อ
แบบเนี้ยนะ
ใช่พริกแกงเผ็ด
อ๋อ
ของปลาทุกอย่างใส่ได้หมด
เครื่องเทศแบบกลิ่นหอมมากเลยฮะ ใส่นี่อะไรผักอะไรเนี่ย
ยี่หร่า
อ๋อใบยี่หร่าเนี่ยอ๋อ
ยี่หร่าใบ
มะกรูด
มะกรูด
ใบมะกรูดกับยี่หร่าอ๋ออันนี้เป็นดับกลิ่นอีกทีนึง ยี่หร่าเผ็ดร้อนนะ
เผ็ดร้อน
กลิ่นเริ่มออกแล้ว
อันนี้เป็นพริกแกง ปั่นสดนะครับทำสดไม่ได้ซื้อตลาดมา
เย็ดเข้เนื้อเข้ กลิ่นหอมเลย ถ้าละเอียดต้องใช้เครื่องปั่นเนาะ เครื่องเทศให้ละเอียดต้องปั่น
ต้องปั่น
นะปั่นปั่นเท่านั้นถ้าละเอียด
แต่ถ้าให้อร่อยจริงๆก็ ต้องตำ
แต่ตำมันไม่ละเอียดมันไม่เข้าเนื้อเหมือนปั่นนะ พี่ว่า นี่ใส่น้ำละ เล็บผัดสไตล์แบบนี้ใส่หยวกกล้วยใส่อะไรได้ไหม หยวกกล้วยพวกอะไรได้ไหม
ใส่ผักใส่ได้หมด
โอ้เหลือเฟือ
แล้วแต่คนชอบ
นี่เป็นหม้อเลยนะเนี่ย
แต่ถ้าทางใต้เขาจะเล่นแต่เนื้ออย่างเดียว
โอ้โห รอพิธีกรรม หอมเลย รอให้น้ำแห้งกันนะ
น้ำแห้งมันก็จะสุกพอดี
หอมนะ พรุ่งนี้พี่แดงเขาบอกว่าอะไรนะเอาให้เอาแกมาให้นะ ตอนเช้าอ่ะ รอสภาพ ได้พัด กินข้าวยังวะ ผัดจระเข้ พิธีพิถันนะ ต้องฉีกเนี่ย สุดว่ะ เชฟละเอียดละออมากเลยนะ ตามจริง step นี้ต้องเป็นแม่บ้านเท่านั้นนะที่ทำนะส่วนมากทำอาหารมีแต่ผู้ชายนะ
เขาเรียกว่ากับแกล้ม
ผู้ชายจะทำอาหารเก่งกว่านะ ก็กับแก้ม เด็ดผักใส่โอ้ละเอียดละออ กรรมวิธี เพิ่มรสชาติ เผ็ด หอม ยี่หร่า กับกะเพรานี่ยี่หร่าจะหอมกว่าเนาะในการใส่เนาะ
ที่ลาหอมกว่า
ครับ อันนี้คือ
เกลือหวานเกลือหวานปัตตานี
อันนี้เกลือหวานมาจากใต้เลยโดยเฉพาะเลยโอ้โหแน่นอนนะแต่ปกติเกลือมันเค็มป่ะแม่นเตะ
เกลือหวานปัตตานี เกลือหวานปัตตานี
ชิมไหมวะ เกลือปกติ
มันจะไม่เค็มเยอะมันจะรสชาติมันจะ
แม่เกลือสินเทาอ่ะ
เกลือทะเลเกลือหวานปัตตานี
ใส่เกลือหวาน เบย ร้อนปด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 แล้ว โอ้โห ได้ที่ได้ที่ กลิ่นหอมมาเนี่ย
น้ำปลา น้ำปลาเล็กน้อย
ฟ้องเลยนะ
ผงชูรสอ่ะขาดไหมหรือรสดีไปเลย
ชูรสเดี๋ยว ตอนปิดท้ายก่อนจะใส่ เราต้องชิมรสชาติเราใกล้เคียงสุด
เออ อื้อหือ จับจับ
น้ำตาลแว่น จากใต้
โอ้น้ำตาลแว่นเอ้ยมันทำจากอะไรน้ำตาลแว่นเนี่ย
น้ำตาลโตนด
โอ้เฮ้ยเออว่ะ ไม่เคยเห็นว่ะน้ำตาลแว่น รู้แต่น้ำตาลเพชรบุรีเป็นก้อนน่ะมันหวานไหมมากินดิ ไหนลองชิมหน่อยดิน้ำตาลเนี่ย อ๋อ ไปกินกับข้าวก็ได้วะเนี่ย อย่างหวานเลยว่ะ มันทำไมมันกลิ่นไม่ไหม้วะที หึ เขาเคี่ยวจนแบบนั้นนะ
ใช่พี่เออแห้ง
โอ้น้ำตาลแว่นอย่างหวานเลย น้ำตาลแว่นสายใต้ อือหือ ทำให้รสชาติกลมกล่อมอีกหนึ่งนะ ใส่น้ำตาลแว่น นี่ทำจากต้นตาลใช่ไหม
ต้นตาลทำแต่กับน้ำตาลโตนด
มีขายที่ภาคใต้อย่างเดียวปะเนี่ย
ใช่พี่ เพชรบุรีก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืม รอใส่หอมมาเนี่ย อ่ะ ต่อไปกรรมวิธีใส่ ใบยี่หร่า กับใบมะกรูดเพิ่มความหอม เผ็ดร้อนแรง โอ้เริ่มแห้งแล้ว สุดยอด อื้อหือ โอ้ยข้นเลยอะ เข้มข้น
ผงนัว
อ้าวผงนัว ผงชูรส เด็ดจัดอายิโนโมโตะ ขับเคลื่อนด้วยอายิโนโมโตะ จบพิธีต่อไปจะทำการกินแล้ว
ถ้วยนี้นะพี่
กระชานนะเอาใส่ถ้วยเลยนั่นแหละถ้วยนั่นแหละไว้กินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวที่ ไปเชิญรับประทานครับพี่น้อง หอมอย่างหอม โอเค พร้อมเสิร์ฟครับ
มาแล้ว
มาแล้ว ผัดเผ็ดจระเข้ เชฟจาก
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มาอีกแล้วยูทูบเบอร์
แดนใต้ จากแดนใต้นะเชฟเอาชิมจะคำมึงด้วยเอาตักชิมก่อนชิมก่อน ชิมจะคำมึงเนี่ย
กล้องหลังนี่
เออ
ยูทูบ
เอาชิมจะคำ
ครับอันนี้นำเสนอผัดเผ็ด จระเข้นะครับ
เป็นยังไง แซ่บป่ะ
ในการ
เอ้ยแซ่บสุดๆขอปิดการแสดงเท่านี้กินข้าวกันเด้อครับเด้อจุ๊บจุ๊บ
สุดยอดสุดยอด